สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูกล่อง สีผึ้งนะครับ อยู่กับผมเหลือแค่สามไซส์ สามไซส์ ครับ ออกไปหมดแล้วเหลือเก็บแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดครับไซส์เล็กสุดกว่าอยู่ไซส์เขาก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่นิ้ว นิดๆนะครับ ด้านนี้ก็สองนิ้วนิดๆเกือบสามนิ้วนะครับ ก็จะเป็นจาน ยันเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับด้านข้างด้านหน้า เนี่ยด้านข้างเขาจะจานเต็มไปหมดเลยครับด้านหลัง รวมทั้ง ยันโซรสข้างหลังนะครับเป็นจานอักขระเลขยัน ด้วยนะครับ แต่ไม้เนี่ยเขาจะเข้าแบบโบราณนะครับไม้ผมดูน่าจะเป็นไม้สักสวย จะเข้าแบบโบราณนะครับดูลักษณะการเข้าริมไม้นะครับ เนี่ยเขาทำได้ดีมากนะครับทำได้ดี อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะครับ ของหลวงปู่ทิมก็ไม่แพ้หลวงปู่หลวงพ่อทาบนะครับก็ศาสตร์เดียวกันนะครับ ข้างในก็จะมี จุดที่เขาทำ ตำนาน ของหลวงปู่เป็นเอกลักษณ์ไว้นะครับเพื่อเสริม ความเป็นเมตตามหามงคลก็จะมีขุนแผน มีขุนแผนมีรูปเหมือนมี ล้อพิมพ์ต่างๆนะครับ ลูกอมขุนแผนเล็ก ปกครับ ปกจ้อย ครับปิดตา หอมมากนะครับกลิ่นหอมมาก ก็อันนี้เป็นอันชิ้นเล็กนะครับ เนี่ยดูไซส์ขนาดนะครับลองขนาดดูครับ อันนี้เป็นชิ้นกลาง ชิ้นกลางนี้ก็จะอยู่ที่หกนิ้ว ครับหกนิ้วฝั่งนี้ก็สามนิ้ว นะครับสามนิ้วก็จานเหมือนกันเลยด้านหน้านะครับ ด้านหน้าด้านข้าง เนี่ยครับด้านข้าง ด้านข้างจานเต็มแล้วก็ด้านหลังตัวนี้เขาจะเข้าเข้าเข้าริมไม้แบบพิเศษอีกเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอันนี้ผมเอา ของหลวงพ่อทาบใส่เข้าไปด้วยนะครับตัวนี้นะ มันจะมีอยู่ไม่ไม่เยอะนะครับสีผึ้งเขาจะมีไม่มากหรอก ที่ทำมาอันเดิมนะผมก็ใส่สีผึ้งของหลวงพ่อทาบไปด้วยเพราะว่ากลัวมันหายขี้ลืม ก็จะเป็นของทั้งสองเกจิอาจารย์ก็จะมี มงคลของท่านด้วยเหมือนกันนะครับก็ทำล้อพิมพ์มา ใส่เข้าไปเป็นมวลสารที่ทางวัดทำครับก็เข้าริมไม้แบบโบราณเลยนะครับนี่ไม่ไม่ไม่ใช่สมัยใหม่นะเขาเข้าสวยเข้าเข้าดีครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ยเข้าเข้าดีเข้าดีมากสวยดูทรงคุณค่า นะครับ ด้านหลังด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นยัน ตัวนี้นะครับก็ดูดูอันใหญ่ อันนี้ใหญ่จริงๆตัวนี้นะใหญ่สุดแล้วครับเท่าที่ผมเห็นมานะ ก็จานคล้ายๆกันนะครับแต่ ต้องไปศึกษาที่มาว่ายันเหล่านี้เนี่ยมีที่มาอะไรยังไงต้องไปดูตำราอีกที ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ก็จานนะครับด้านหลังด้วย จานเต็มไปหมดเลย นี่ครับ ด้านข้าง แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกัน ข้างในตัวนี้ก็สุดยอดเลยผมใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับในของหลวงพ่อทาบ หลวงปู่ทิมนี่จะเยอะมากเนื้อจะเขียวปีเลยนะครับสุดยอด ก็แบ่งไปเป็นตลับตลับแบ่งกันไปนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ยังเยอะอยู่หอมกลิ่นหอม ของเดิมเนี่ยเดิมเดิมตลับตัวนี้จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับที่ทำแต่ว่าสีผึ้งผม ก็หลวงพ่อทาบก็เก็บเข้าไปข้างในด้วยนะครับเอาไว้เพราะว่าหลงลืมอ่ะมันเยอะ ไม่รู้เกจิอะไรบ้างผมก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นตลับของท่านจริงๆก็มีอยู่ อันนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับเนี่ยเดิมๆดูการเข้าไม้นะครับเข้าริมไม้สวย เนี่ยสวยมากสวยจริงๆก็ทำ ทำแบบโบราณนะ ผมเห็นแล้วก็ แรกๆก็ขนลุกเลยนะ ดูริมไม้นะครับตัวเนี้ยเขาเข้าเขาทำได้ดีทำได้ดี ริมไม้ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ครับทำได้ดีมาก ครับก็เพื่อจะได้เห็นภาพเนาะความยาวเกือบลืมเกือบลืม ตัวนี้ยาวที่แปดนิ้วเลยนะครับแปดนิ้ว ใหญ่แปดนิ้วฝั่งนี้ฝั่งนี้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ห้านิ้วนะครับฝั่งนี้ห้านิ้ว ครับเอาไว้ให้ดูเนาะเดี๋ยวถ่ายภาพมองไม่เห็นไม่เห็นภาพนะครับก็เลย ใช้วิดีโอให้ดูครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ